สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุนนะพี่น้องเนาะแนวทางปู่ขุนครับสุดยอดเลขวิ่งลูดครับผม เดินดีครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งลูดของปู่นี่ครับจับคู่ปู่ก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผมเอางวดวันที่ 21 เมษายนครับผมลาวพัฒนากะนำเสนอ ตามมาให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมแนวทางของปู่ขุนครับ จังใดก็ไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงประกอบกับหลายๆเซียนครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่ขุน นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตา แนวทางลาวพัฒนาครับส่งต่อพี่น้อง FC ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่ขุนกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับก็มาเชียร์กราบนมัสการครับผม
เอาเจริญเจริญไปยัง
ครับ ปู่มื้อนี้นำเชียร์พารวยจะมาตามแนวทางลาวครับปู่ ลาวพัฒนา
บัดนี้ว่าไม่หยุดมันออกตลอดสิ
ออกตลอดปู่บาทนี้ <laughs> โอ้เนาะปู่มาแต่เลขวิ่ง อีกแล้ว
มันหลายเหมือนขามเลย ใครยังไม่ต้องจิตยังไปไล่มือยังไม่ยังได้
ครับ เขาศูนย์เนาะพ่อปู่เนาะ ศูนย์บนศูนย์ล่างเลย05โอ้ยปู่จับ เฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับพี่น้องครับผม เอา ตามต่อปู่วันศุกร์ครับผม ลาวพัฒนา
มัน เอาเลขตั้งหลักไว้เอา
ครับปู่
เลขวิน ส่งไป
พร้อมแล้วครับปู่
0
0
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
9
9ครับ
จับคู่
จับคู่
2 3
2 3
3 0
3 0
9 0
9 0
6 3
6 3
3 4
3 4
6 5
6 5
5 2
5 2
สามตัว523
523
452
452
สี่ตัว4523
4523
45452
5452ครับปู
วิ่งรูดวิ่งรูด5กับ2
วิ่งรูดหากับ2ครับพี่น้องเนาะ ครับ
กลมเด่น
หากับ 2
เลขสองตัวกลมเด่น52
ครับปู52
ตัวร่อง23
23ครับผม
สามตัว กลมเด่น452
ครับผม452ครับ
ทำนี่ละ
ครับปู ตัววิ่งลูดกับ เน้นนักท่อกันบ่ปู
จำกันเลย
ครับ แต่ว่ามันเด่น2หลายนะปูเพราะว่า เลขผมเด่นปูมี23กับ52ครับ
เอาสองก็ได้เอาสองเด่นเลย
เน้น 2ครับผมรูด2นี่หนักๆเลย ปูว่าครับผม
คันผู้ใดอยาก เด่นเลขเบิ้ลกัน22นั่นละ2255ไปโลด
อ๋อ
ตัวคู่เด่นตัวคู่รูดนี่
กันวันศุกร์นะปูเนาะเทียเบิ้ล
คันเบิ้ลกับเบิ้ล2255นี่แหละ
2255ครับผม ครับ
คันมันรูดมันก็ได้กระติดคือเก่าหรอวะ
แม่นอยู่ปูถ้ารูดก็รูดตั้งแต่02ไปฮอด29ครับพี่น้องเนาะ ครับเพื่อได้โชคได้ลาภ อันนี้ปูบ่ได้อยู่วัดบ่ปูนี่
อยู่
อ๋อปูอยู่วัดอยู่ครับ มีหยังเด็ดๆบ่ปูเลขใหญ่
บ่ทันมี
<laughs> ยังเป็นชุดเตรียมอยู่บ่ปู ครับ เอาเป็นชุดเตรียมอยู่ครับผมอันนี้ลาวพัฒนาเอา นำเชียร์พารวยก็สิรบกวนปูส่ำนี้เด้อครับผม ครับกราบนมัสการปู
เอาซ้ำนี่แหละ อ้าวเจริญเจริญ
เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทาง ลาวพัฒนาปู่ขุนครับงวดว่างหันปูกับเขาเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าเลขวิ่งปูนี่เดินดีเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็น เลขบนหรือล่างเนี่ยครับพี่น้องครับจะเข้าตลอดครับงวดว่างหันก็ติดศูนย์ ปูให้วิ่ง7กับ0ครับงวด วันที่19ที่ผ่านมาครับ งวดนี้ก็มาเบิ่งเลขวิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลขวิ่งครับ เลขวินของปู่ครับมีอยู่ 7 ตัวนะครับพี่น้องเนาะก็มี 0 2 3 4 5 6 9 ครับผม 0 2 3 4 5 6 9 แล้วก็เลขจับคู่ปู่ก็จับให้มีอยู่ 7 หางเหมือนเดิมครับผม มี 23 30 90 63 34 65 52 ครับผม กัน 55 22 กันเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะครับ ในส่วนเลขเด่นหรือว่ากลมเด่นของปู่ก็คือ 23 กับ 52 นี่ครับ แล้วก็มา 3 ตัวนะครับพี่น้อง 3 ตัวมี 5 2 3 4 5 2 ครับพี่น้องเนาะ 5 2 3 4 5 2 ครับ แล้วก็เลข 4 ตัวครับพี่น้อง เพื่อแตก 4 ตัวครับผมก็คือ 4 5 2 3 5 4 5 2 ครับผม เลข 4 ตัวนี่ตัดเหรียญน้ำเด้อครับพี่น้อง ตัดเหรียญน้ำครับผม 4 5 5 2 2 3 ครับพี่น้องเนาะครับ แล้วในส่วนเลขวิ่งลูดนี่ครับสำคัญเลยครับผม วิ่งลูดปู่กับ 5 กับ 2 ครับ 5 กับ 2เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดครัวครับผมอาจจะมีเสียงเจียเสียงตัดเหล็กครับพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อครับผมครับ วิ่งลูด 5 กับ 2 ครับผม 5 กับ 2 ปู่ก็เน้นไปที่2เด้อครับผมเพราะว่า2เนี่ยไปติดกลมเด่นของปู่2ตัวเลยครับผม ก็คือ 2 3 กับ52ครับพี่น้องเนาะครับ เอา5กับยะทิม2กับยะทิมครับพี่น้องครับผมงวดนี้ กับแนวทางลาวพัฒนาปู่ขุนครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 21 เมษายน 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ